ปลอมอ่ะเนี่ย
เออ
อันนี้คือปลอมเนี่ย
ใช้ของปลอมเนี่ยทำไมไม่ใช้ Windows แท้
เนาะเชียเกียน
ชีวะนะครับ
เลยอะไรวะ
เอาไปบวกเลย
มีปืนแล้วมีปืนมีปืนด้วย
ระเบิดเอาระเบิดดิ
ไม่เอาระเบิดไอ้เหี้ยกดยากแต่หาแค่นี้ยังยากเลย
โอ้ยเอาปืนคู่เขา
อ่าชนกันปังเฮดโร
ไหนวะนั่นนั่นนั่นโอ้ย
เดี้ยงเดี้ยงตายตาย เขาก็ออกข้างหลังก็ได้
เออมันคนละรุ่นกัน
ยิงไงก็ไม่โดน
หายมันตรงหน้าจอ
นี่บอลมันออกไปตายก่อนเฮ้ย
เออใครกดยิงเนี้ยทดสอบทดสอบ
โอ้ยเดี้ยงเดี้ยงเดี้ยง
มึงเดี้ยงหรือมันเดี้ยงเราขวาขวา
เออ พอเหอะไม่สอบทีวะ
ว้าวว้าวว้าว